สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับการ manifest หรือที่บางคนเรียกว่าจิตดลบันดาลนะคะ
ครับผม
คือเราไปเจอเอกสารหลายชิ้นเลยที่พูดถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะอันหนึงที่แบบสะดุดตามากคือกฎ 17 วินาที
อืม ใช่ครับ เห็นผ่านตาบ่อยเหมือนกัน
มันเหมือนการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างแนวคิดพัฒนาตัวเอง เรื่องเล่าส่วนตัว แล้วก็มีแบบพยายามจะโยงไปถึงวิทยาศาสตร์ด้วยนะ ทั้งประสาทวิทยา ควอนตัมฟิสิกส์อะไรแบบนี้
ครับ ก็น่าสนใจดี เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือลองมาทำความเข้าใจแนวคิดนี้กันดู ตามที่ข้อมูลเขาว่ามานะครับว่ามันคืออะไร แล้วมีวิธีที่เขาแนะนำให้เอาไปใช้จริงยังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเริ่มเลยแนวคิดหลักๆ ที่เจออย่างในหนังสือ Manifest เขาก็จะบอกว่ามันคือการสร้างชีวิตที่เราอยากได้
ครับ
คล้ายๆ กับกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราอาจจะเคยได้ยินกันว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ใช่ใช่ แล้วทีนี้พอมันมาถึงกฎ 17 วินาที อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ หลายแหล่งเลยนะ ทั้ง Critical Thought Lab Clio ใน Reddit ก็มีพูดถึง
อือหือ
เขาบอกประมาณว่า การที่เราเพ่งความคิดไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบแน่วแน่เลยนะ ต่อเนื่อง 17 วินาที มันจะเป็นเหมือนจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นของกระบวนการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา
เหมือนเป็นการจุดประกายความคิดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเหมือนหลายที่ก็จะอ้างถึงชื่อเอบราฮัมฮิกส์บ่อยๆ ว่าเป็นคนเผยแพร่แนวคิดนี้
ครับ ที่น่าสนใจคือการพยายามเชื่อมโยงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างที่บอกตะกี้
ใช่ค่ะ ยังไงคะ
อย่างใน Critical Thought Labs หรือ ORCHI เขาก็จะอ้างถึงเรื่อง neuroplasticity นะครับ
อ๋อ ที่ว่าสมองปรับเปลี่ยนได้
ครับ เขาเสนอว่าการที่เราจดจ่อความคิดซ้ำๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่คิดไปเรื่อยๆนะ แต่มันเหมือนไปกระตุ้นสมองให้สร้าง หรือแบบเสริมเส้นทางประสาทที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ให้แข็งแรงขึ้น
อืม
ทำให้เราเหมือนไวต่อการสังเกตเห็นโอกาส หรือตอบสนองต่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายเราได้ดีขึ้น แล้วก็มีเรื่อง RAS ด้วยครับ Reticular Activating System
ตัวกรองในสมอง
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ เหมือนมันช่วยเลือกให้เราสนใจในสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่เป็นพิเศษ
โห ฟังดูมีหลักการเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งเลย คือทางควอนตัม อันนี้จะมาจากพวก Books for Life หรือ Army Amon รัต
แนวควอนตัมนี่มายังไงคะ
เขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริง ๆ แล้วคือพลังงานหมดเลย แล้วก็มีความถี่เฉพาะตัวของมัน
อืม
อารมณ์ความรู้สึกของเราก็มีความถี่เหมือนกัน ทีนี้การ manifest เนี่ยเขาเปรียบเหมือนกับการปรับจูนปรับคลื่นความถี่ของเราให้มันไปตรงกับความถี่ของสิ่งที่เราต้องการ
อ๋อ เหมือนปรับคลื่นวิทยุหาช่องแพงงี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบแบบนั้นเลย แล้วก็ยังมีแนวคิดที่คุณบัณฑิตอึ้งรังสีนำเสนอ โดยอ้างถึงเอบราฮัมฮิกส์อีกทีนะครับ ว่าพลังของการโฟกัสเนี่ยมันจะเพิ่มแบบทวีคูณตามเวลาด้วย
ทวีคูณ
เนี่ยไงคะ
คือเขาว่าโฟกัส 17 วินาทีเนี่ย เทียบเท่ากับแรงงานตั้ง 2,000 ชั่วโมงเลยนะ
โห เยอะมาก
แล้วถ้าทำได้ถึง 68 วินาที คือ 17 คูณ 4 เนี่ยนะ เขาบอกว่าเทียบเท่าแรงงานถึง
ค่ะ
2 ล้านชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ ตามแนวคิดที่เขานำเสนอนะคะ
เข้าใจคอนเซปต์กับหลักการที่เขาอ้างอิงมาคร่าวๆแล้วค่ะ ทีนี้พวกแหล่งข้อมูลเขาแนะนำวิธีเอาไปใช้จริงยังไงบ้างคะ มีขั้นตอนหรือว่าแบบเคล็ดลับอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหม
มีครับหลักๆ เลยนะ จากหลาย ๆ ที่อย่าง Manifest หรือ Clio ก็จะบอกว่าขั้นแรกเนี่ย ต้องสร้างภาพในใจหรือ Visualization ให้มันชัดเจนมากๆ
ต้องเห็นภาพชัด
ใช่ครับ แล้วต้องลงรายละเอียดให้เยอะ ๆ ด้วย แต่จุดสำคัญเลยนะ ที่เน้นกันมากใน Critical Thought Lab หรือ Manifest เองก็พูด คือมันไม่ใช่แค่คิดเห็นภาพเฉยๆ
อืม แล้วต้องทำไงคะ
ต้องรู้สึกถึงมันจริง ๆ ครับ รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วจริง ๆ ณ ตอนนี้เลย
อ๋อ การรู้สึกนี่เองที่เป็นคีย์สำคัญ ใช่เลยครับ อันนี้เน้นกันมาก
แล้วมีเครื่องมือหรือเทคนิคอื่นอีกไหมคะ นอกจากสร้างภาพกับความรู้สึก
มีครับ อย่างเช่น บางคนก็แนะนำให้ทำ Vision Board นะครับ เอาภาพมาแปะๆ ช่วยให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น
อ๋อ แปะรูปสิ่งที่เราอยากได้
ครับผม หรือบางทีก็แนะนำให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อน จะได้ฝึกง่ายขึ้น แล้วก็มีเรื่องการใช้ตัวจับเวลา ช่วยฝึกสมาธิให้ครบ 17 วินาที หรือถ้าจะเอาให้พลังแรงขึ้นตามแนวคิดนั้น ก็ต่อไปถึง 68 วินาที
ก็คือฝึกสมาธินั่นเองให้จดจ่อนานพอ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทำซ้ำๆ สม่ำเสมอ
แล้วนอกจากการจดจ่อ เห็นภาพ รู้สึก แล้วก็ความสม่ำเสมอ มีองค์ประกอบอื่นอีกไหมคะ ที่เขาว่าสำคัญ
มีอีกสักสองสามอย่างครับที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความรู้สึกขอบคุณ หรือ gratitude
ขอบคุณเหรอคะ
ครับ ใน Critical Thought Lab บอกว่าความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันช่วยเสริมพลังบวกทำให้เราอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดีขึ้น อะไรทำนองนั้น
อืมอืมน่าสนใจค่ะ
อีกอย่างคือความสม่ำเสมอ อันนี้ก็ย้ำกันหลายที่เลย แล้วก็มีแนวคิดหนึ่งที่อาจจะฟังดูขัดขัดๆนิดหน่อย คือเรื่องการปล่อยวางหรือ detachment
ปล่อยวางทั้งที่เราอยากได้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูแปลกๆ เนาะแต่ใน Books for Life หรือที่คุณบัณฑิตหรืออามีอมราชพูดถึงเนี่ยเขาอธิบายว่ามันสำคัญมาก เพราะถ้าเรามัวแต่ไปยึดติด หรือกังวลว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะเกิดผล มันเหมือนเราไปสร้างแรงต้านทางอารมณ์ขึ้นมาเอง
อ๋อ คือให้เชื่อมั่น แต่ไม่ต้องไปพะวงกับผลลัพธ์
ถูกต้องครับ เชื่อในกระบวนการ แต่ไม่ต้องไปควบคุมผลสุดท้าย ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะของมัน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีข้อควรระวังหรือความเข้าใจผิดอะไรที่เขาเตือนไว้ไหมคะ
มีครับ หลักๆเลยคือ เขาจะย้ำว่ามันไม่ใช่เวทมนต์นะ ไม่ใช่แบบเสกปุ๊บได้ปั๊บ
อ่า ไม่ใช่ของวิเศษ
ครับ ต้องอาศัยความเชื่อ แล้วก็ต้องมีการลงมือทำที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการด้วย ไม่ใช่แค่นั่งคิดเฉยๆ แล้วก็ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ การจัดการกับความคิดลบ
อืม อันนี้น่าจะเจอกันบ่อย
รู้ทัน แล้วก็อย่าไปจมอยู่กับมันนานเกิน 17 วินาที
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เพราะเขาว่าการที่เรากังวลหรือคิดลบนานๆเนี่ย มันก็เหมือนเราใช้กฎเดียวกันนี้แหละ แต่เป็นการดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาแทน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราไปโฟกัสผิดจุดนั่นเอง จริง ๆ มีตัวอย่างหนึ่งจากหนังสือ Manifest ที่น่าสนใจนะคะ เป็นเรื่องของคุณ Roxy Nafusi ผู้เขียนเองเลย
ครับ เล่าได้เลยครับ
คือเขาเล่าถึงช่วงชีวิตที่แบบตกต่ำมาก ๆ เลยค่ะ แต่พอเขาได้มารู้จักแล้วก็ลองเอาหลักการ manifestation เนี่ยไปใช้แบบจริงจัง ปรากฏว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งเรื่องความรัก ครอบครัว การงาน คือเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่สะท้อนหลักการที่เราคุยๆกันมานี่เลยค่ะ
อืม เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนดีครับ
งั้นสรุปแล้วนะคะหัวใจหลักที่เราพอจะกลั่นออกมาได้จากข้อมูลชุดนี้ ก็คือการใช้พลังของการจดจ่อความคิดอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะเมื่อทำร่วมกับอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้น แล้วก็มีความเชื่อมั่นสม่ำเสมอ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกนำเสนอว่าเป็นเหมือนเครื่องมือที่อาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ โดยคนที่เสนอแนวคิดนี้ เขาก็พยายามเชื่อมโยงกับทั้งกลไกทางจิตวิทยาอย่าง neuroplasticity หรือว่าแนวคิดเชิงเปรียบเทียบจากควอนตัมฟิสิกส์
ใช่ครับ เป็นการผสมผสานหลาย ๆ แนวคิดเข้าด้วยกัน แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีคำตอบชัด ๆ ในข้อมูลที่เราดูมานะ แต่มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นหลังจากอ่าน
ค่ะ อะไรเหรอคะ
คือถ้าเราเชื่อตามแนวคิดนี้ว่าสภาวะภายในใจเราเนี่ย มันส่งผลหรือสะท้อนความจริงภายนอกออกมาจริงๆ
อืม
การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำสม่ำเสมอ ในการจดจ่อความคิดของเรา หรือการปรับเปลี่ยนความรู้สึก แม้จะเริ่มต้นแค่ 17 วินาทีในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะค่อยๆ สร้างระลอกคลื่นที่ขยายวงกว้างออกไปในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ลองนำไปพิจารณาต่อกันดูนะครับ